สวัสดีค่ะ บรรยากาศดูสดใสแบบนี้เนี่ยนะคะพบกับช่วงนี้นะคะคือช่วงตุ๊ดอวดผัว และช่วงนี้ของเรานะคะในวันนี้ค่ะ ชัดเจนมากๆ เป็นตุ๊ดอวดผัวจริงๆ ขี้อวดมากค่ะ เราเห็นมาจากใน Facebook นะคะ ขี้อวดเหลือเกินค่ะ เอะอะนะคะ ถ่ายรูปกับผัว ถ่ายรูปกับผัวตลอดเวลา มีใต้เตียงบ้างบนเตียงบ้าง มีเลดอาเลดอะไรมีหมดทุกอย่างเลยค่ะวันนี้เราก็ต้องเชิญมาให้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือน้องเป้ยและน้องโนอาค่ะ จัดไปมือเดี๋ยวนี้ นี่แหละค่ะ คนขี้อวดของจริงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะแนะนำ
ชื่อเป้ยค่ะ
สวัสดีครับชื่อมิลิตครับ
ไม่ใช่ผัวนาง
อะไร
แสบด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ถึงได้เข้าขากันได
ชื่ออะไร
้
ชื่อโนอาครับ
ชื่ออะไร
โนอากับเป้ยนะคะ ก็เป็นคู่รักกันนะคะ ที่รักกันมาเนิ่นนานถึง
เข้าปีที่3 แล้วพี่
เอาปีที่สามแล้ว
ค่ะได้ข่าวว่าตอนที่โทรไปคุยข้อมูล คนนี้บอก3คนนี้บอก2แล้วเถียงกันในโทรศัพท์อ่ะคือแค่กี่ปีเนี่ยก็ตีกันแล้วอ่ะ
ถูก
เรื่องราวเขาจะต้องแซ่บอย่างแน่นอน อยากรู้ค่ะว่าไปเจอกันได้อย่างไร
นางก็เข้ามา ทักใน Facebook หนูก็นางเป็นใครมาจากไหนถามชงถามชื่อถามนั่นถามนี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่เราอ่านนะเราไม่ตอบ
เราสวยเราหยิ่งมากไงตอนนั้นโสดอยู่ป้าโสดปะโสด
เอ อ โสด นางอ้างชื่อเพื่อนคนหนึ่ง
เข้าทางเพื่อนเข้าทางเพื่อน
แล้วเสร็จอีเพื่อนคนเนี้ยมันเป็นเพื่อนที่เราสนิทว่ะเราก็เลยถามนางมึงรู้จักคนนี้เหรอเออเรียนกับกูสนิทนั่นนี่แล้วก็
อ๋อ
ก็คุยก็ไปคุยกับนางเลยวันนั้น
ทักแชทอะไรกันไป
ใช่
อืม
เราเจอกันครั้งแรกเจอที่มาบุญครองพอดีอะโนไปทำงาน
อ่ะของเปิ้ลเจอมันครั้งแรก อุ้ยหล่ออย่างกับเทวดาแล้วแบบตอนนั้นนางผอมกว่านี้นะขายาวหุ่นดีสเปคเลย ก็เจอกันที่บ้านบุคคลแล้วก็เขินว่าวันแรกนางก็ออกตัวแรงนะมาโอบมากอดแล้วก็มาหอมเขาตอนเผลอเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นบ้า
ก็คนมันชอบใช่ปะ
อ๋ออะไรจะขนาดนั้น
ครั้งแรกเลยเหรอหมายถึงว่าวันแรกที่เจอเลยเหรอ
ใช่
ก็คือวันนั้นก็คือเป้ยบอกว่าถ่ายรูปกันหน่อยไหมถ่ายรูปแล้วเสร็จก็จะแบบจังหวะตาก็จะอย่างเงี้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
แล้วเราก็ยอมเหรอ
ยอมสิรออะไร
นานแค่ไหนถึงว่าเราจะมาตกลงคบกัน
ไม่นานอ่ะไม่นาน
ที่ก็ อืมเออไม่
นานแค่อะไร
เลย
นานละ
5 นาที
ก็วันวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ย
เปิดตัวทางโซเชียลเลยมาว่าเป็นแฟนกัน
หล่ออะไรอ่ะเราก็จะเต็มที่ไปเลย
relationship เลยใช่ไหมคือพอลงรูปคู่แต่ละอันมันเลทมากเลยอะใครถ่าย
แม่บ้าน
จริงปะเนี่ย
ใช่ให้แม่บ้านมาถ่ายไม่ใช่ <laughs> ตอนเราไปทำงานที่จันทบุรีแล้วเราก็ตั้งกล้องเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป้ยทำฟรีแลนซ์สไตลิสต์อยู่แล้วก็เลยแบบรู้มุมจับเจิบท่าให้นางอะไรอย่างเงี้ยแล้วรูปก็มาแต่งเอง
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
มีลงหนังสือด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือหนังสือว่าพระเครื่อง
นี่จะ
ไม่ใช่ หนังสืออะไรหนังสืออะไร
นิตยสารแอตติจูดค่ะ
แอตติจูดนี่เป็นนิตยสารชื่อดังมากนะที่เกย์เก้งกวางเนี่ยต้องอ่านเราได้ไปลงคอลัมน์อะไร
ใช่ นิตยสารแอตติจูด คอลัมน์ couple ค่ะคู่รัก
เราเป็นคู่รัก
ใช่
ทีนี้เนี่ยรักกันมาดูจะหวานชื่นดูจะสนุกสนานมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างมีมามีทะเลาะกัน
เยอะ
เรื่องแน่นมาก
เรื่องอะไรที่ทะเลาะกันที่แบบมีแบบจะเลิกกันเลยปะ
วันนั้นนะขอพูดได้ปะ
ได้สิพูดมา
iPad อะ
ชอบฟัง
iPad เราชาร์จไว้เราจะทำงานใช่ไหมแล้วก็เสร็จเราก็หลับพอตื่นมาอีกทีเอ๊ะทำไม iPad เราเหลือ 50% วะ
อืม
ก็ถามว่าเธอดึงใส่ iPad เราออกเหรอบอกดึงเอาไปใช้แค่ 50% ก็พอเดี๋ยวเธอเอาไปใช้คุยกับใคร
เออ อ๋อ
อีบ้า อะไรขนาดนี้สวยมาก
สวย ไม่น่าจะมีเสน่ห์นะเป็นคน nice ไงใช่ไหมดูเป็นคนรู้จักกับคนเยอะเราก็เลยห่วงงี้แต่ไม่บอกแต่เขาก็ไม่ได้มีวิแววจะนอกใจอยู่แล้วปะ
ใช่ใช่
มีไม่ได้หรอกทุกอย่างไปเช็คตลอดจะลายจะหยีจะแตก
พี่ไปไอคือดิ
เออ
รู้รหัส Apple ID มีอีเมล4อีเมลแม่งรู้หมดเลยรู้รหัสหมดทุกอย่างอ่ะ
เฟซบุ๊กก็
ซ่อนอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ซ่อนอะไรไม่ได้
เรามีรู้รหัสอะไรมันบ้างไหม
ไม่ค่อยรู้ดีกว่า
ไม่มึงรู้แต่มึงจำไม่ได้ มันเป็นคนจำหาอะไรไม่ได้เลยโดอาเป้ยเป็นคนที่แรดอยู่แล้วเวลาเจออย่างตากล้องเนี่ยกี้เนี่ยหูแซ่บมากเราก็จะเข้าไปเล่นมันก็ใครอ่ะทำไมต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเชื่อ อุ้ยก็เมื่อกี้เนี่ยก็แบบแซวแซวเนี่ยก็ถีบเลยจ้านี่ตกใจหมดเลยแต่ว่า
เป็นแค่แรกๆแต่พอหลังๆมาแล้วก็มันก็เหมือนเริ่มปรับตัวเริ่มคุยมันก็เริ่มชิน
ชิน กับความแรดของเรา
ใช่ใช่ปะ
ใช่
ชินหรือยังชินหรือยัง
ชินชิน
คือเราแรดแต่เราไม่ล่าน่ะเนาะ
อุ้ยกล้านด้วย
ทีนี้เนี่ยความรักเราดูแบบน่ารักกันขนาดนี้เนี่ยพ่อแม่ที่บ้านรู้มา
โอ้ยรู้
โอ้
รู้เหรอแล้ว
เขาโอเคทุกวันนี้เป้ยนอนกับโนอานะเป้ยอยู่บ้านโนอาเลย
เฮ้ยได้กันแล้วเหรอ
เรียบร้อย ลาเลยพี่ไปอย่าไปช้าเราไม่ใช่เราปุ๊บปั๊บเลย
เออ แล้วก็วิธีจะทำอย่างไรให้ความรักของเราเนี่ยยืนยาวอย่างเงี้ย
คุยกันทะเลาะกันก็คุยกันวันนั้นให้มันจบ
แล้วแบบ
ไอเนี่ยชอบแบบว่านอนเดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้
คุยยังไงให้จบอ่ะ เออ
นี่จะเป็นคนหนึ่งที่โรคจิตมากพี่คือแบบ นอนไม่หลับลุกขึ้นมาคุย
ใช่
เคลียร์ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้อย่างทะเลาะกันเรื่องไหนเราจะบอกเลยว่าเออทำแบบเนี้ยไม่ชอบนะ
อืม
คุยกันโอเคกอดกันนอน
ถ้าอยู่ต่างที่กันก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรคุยกันได้แต่หนักกว่าเดิมก็โทรหากันเลยอะไรอย่างเงี้ยคุยกันภาษาพูดดีกว่า
เออ พูดมาขนาดนี้อยากจะทราบค่ะว่าคิดจะวางแผนอนาคตมีกันไหม
เมื่อก่อนเพื่อนจะบอก แต่งงานกันไหมอะไรเงี้ยอยากแต่งอ่ะอยากทำให้มันเป็นแบบ
เออ เดี๋ยวเราจะแต่งแบบเราจะแต่งหญิงไหม
ไม่แต่งแต่ก็จะใส่ชุดเป็น
มันเหมือนปาร์ตี้มากกว่าพี่ไม่ได้แบบพิธีจ๋าอะไรเงี้ยเออ
ปาร์ตี้รวมเพื่อน
มีอยากจะแบบแปลงเพศไหม
เคยถามนะเคยถามเล่นๆบอก
เออ
ฉันน่ะอยากเพราะเป็นคนที่แต่งหญิงแล้วสวยไง
อืม
แบบแต่งหญิงแล้วสวยอีดอก หัวเราะแล้ว
มาเราชอบคิดว่ามันแต่งหญิงแล้วสวยแต่พี่เหมือนแบบ เหมือนกะเทยแก่ๆเหมือนเจ๊
สวยสิ เคยแต่งหญิงไปเดินพารากอนกลับมานะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ฮะ
ไข่ตุงชิบหายเลย
ขาย อีฟู
อายมะ
ไม่อายอ่ะ
ก็รู้สึกแบบน่ารักดีอย่างเงี้ยเหรอ
รู้สึก รู้สึกแบบก็เขินนะแต่แบบว่า
มันก็เดินด้วยได้แล้วแปลก
เออก็ไม่เป็นไรก็โอเค
ก็อยากบอกถามอยากทำนมมาผ่าจีบอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
ชอบไหม
ไม่เอา
เออเอาแบบนี้ดีกว่าเนอะเป็นแบบนี้
เอาผู้หญิงดีกว่านะถ้าอย่างนั้นนะ
เออถ้าอย่างเงี้ยผู้หญิงไปเลยดีกว่าปะล่ะ
เออ
จิ๋มกระตูดเอาละ
ตูด
แต่ทีนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเป้ยเป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์เลย วันนี้ค่ะน้องเป้ยของเราค่ะจะมาเซอร์ไพรส์โนอานะคะซึ่งเรารู้มาว่าวันนี้ค่ะเป็นวันเกิดโนอาค่ะเย้
จริงปะเนี่ย
จุดเทียนเวียนวน
เจียนเวียนวนนะ
ก็คอยเดินไปวนเวียน ขอให้โนอาของเราสุขสันต์เหมือนดอกไม้ ยามเช้ายามเย็น เราจะไม่หมดไม่เลิกไม่หมดไม่เลิก เป่าค่ะอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
มีความสุขมากๆนะขอรักเธอมาก
ลำคาญ
ดีใจดีใจเพราะว่ามันไม่เคยทำอะไรแบบนี้ไม่ค่อย
เออ
น่ารักอ่ะอีดอกจะร้องไห้
จมูกซ่าๆแล้วเนี่ย
อ่ะขอแบบว่าให้แบบว่าพูดซึ่งกันและกันหน่อยความรัก
จมูก
อย่างที่บอกอ่ะรักกันเนี่ยคือ กูเนี่ยอ่ะคิดอ่ะจะอยู่กับมึงไปตลอด ไม่แบบไม่อยากหาคนอื่นไม่อยากหาอะไรอะไรที่รู้ตัวว่าไม่ดีอ่ะ ก็พยายามปรับ แค่พยายามอย่างที่บอกมาว่าแค่พยายามอ่ะก็พอแล้วทำให้เห็นแค่นั้นก็พอแล้ว
ก็ คือเป้ยพูดกับโนอาเสมอว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ยเป้ยมันเป็นคนกระด้างนะแล้วก็ข้อเสียเป้ยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากที่ วันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ขอบคุณที่ยอมปรับตัวให้เป้ยมาโดยตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆขอบคุณที่วันนี้ไม่ไปไหนจริงๆขอบคุณมาก
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
อ่ะสำหรับ
เฮ้ยแกเป็นคู่ที่น่ารักมากนะถ้าเกิดว่าอยากจะแบบติดตามความรักของทั้งสองคนจะติดตามได้ยังไงบอกช่องทางหน่อย
ก็
IG แล้วกัน IG
IG ค่ะ N ของโนอา
NOAH แล้วก็ .sm ครับผม noah.sm
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ของเป้ยท็อปเป้ยค่ะ TOPPEII ค่ะ IG
นะคะก็ติดตามความรักของทั้งคู่กันได้
ใช่
Facebook ก็มีนี่ใช่ไหม
Facebook มีค่ะ
follow มาได้นี่
ใช่ค่ะเป้ยค่ะ PEII แล้วก็สอนคุณ SORNKOON ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ต้องบอกก็ได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเห็นใน
ใช่
Facebook ก็
ใช่ก็แท็กอยู่แล้ว
ไปดูกันได้นะคะความรักของเขาน่ารักมากๆกันเลยนะคะนอกจากจะ follow แล้วนี่นะมีได้ข่าวมีผลงานด้วย
มีผลงานค่ะเร็วๆนี้ช่อง3ค่ะกับละครรักพลิกล็อกฝากติดตามด้วย
อะไร ใครเล่นใครเล่น
ออมสุชา สายใหม่มณีรัตน์ปีเตอร์เดนแมนแล้วก็เพื่อนคณิน
โอ้โหแต่ละคนนะคะแล้วเธอเป็นอะไรเป็น
เป็น เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ตัวตอแหลในนั้น
เป็นตัวตอแหลนั้น
ติดตามละครนางด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ